สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่พระเครื่องบ้านๆครับช่องบอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางของบอยนะครับพี่ๆครับ อี พี นี้เป็นพระเครื่องหลักสิบนะครับพี่ๆครับนะฮะเดี๋ยว อี พี หน้าเป็น พระเครื่องเหรียญหลวงปู่สุดนะครับผมเดี๋ยว อี พี นี้เป็นพระเครื่องบ้านๆก่อนแล้วกันนะครับนะครับ อัปเดตที่เหลืออยู่ณตอนนี้นะครับพี่ๆครับ เพราะว่าบอยจะเข้าสนามอีกทีวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวอัปเดตที่เหลืออยู่ก็แล้วกันนะครับเผื่อมีพี่ๆนะครับอชอบนะครับก็แคปภาพได้นะครับผมส่งมาหาน้องตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวบอยส่งรูปชัดๆหน้าหลังนะครับให้ดูค่อยตัดสินใจนะครับ นะครับช่องทางของบอยคือโอนเงินก่อนนะครับนะครับไม่ได้มีบริการเก็บปลายทางนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะครับดูให้ชอบก่อนค่อยเช่านะครับนะนะครับผม อ่าสามารถประกันตัวเองได้เลยแล้วก็ได้รับสินค้าแล้วนะครับอย่าลืมถ่ายวิดีโอไว้ด้วยทุกครั้งนะครับผมนะก่อนแกะพัสดุนะครับป้องกันไว้ นะครับหนึ่งเหรียญครับแปดสิบบาทครับพี่ครับ สี่เหรียญบอยคิดแค่สองร้อยครับสี่เหรียญสองร้อยบาทครับบวกค่าส่งสี่สิบบาท นะครับถ้าปิดองค์เดียวแปดสิบบวกค่าส่งสี่สิบจะจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ นะครับ เลือกมาสี่เหรียญเลยนะครับผมสี่เหรียญบอยคิดแค่สองร้อยถ้วนๆเลยแล้วก็บวกค่าส่งสี่สิบบาท นะครับแต่ถ้าปิดสี่ร้อยบาทขึ้นไปครับเดี๋ยวบอยส่งให้ฟรีนะครับตามนี้เลยนะครับนะครับมาเพราะทุกแพลตฟอร์มตอนนี้ค่าขนส่งก็ ขยับขึ้นนะทุกแพลตฟอร์มนะครับก็ใช้วิธีการส่งฟรีเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะครับก็อาจจะมีค่าส่งนิดหน่อยครับเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดว่าค่าส่งเกินนะครับเกินสี่สิบบอยก็ออกให้ นะครับถือว่าเราก็ช่วยๆกันนะครับ มาเรามาดูที่รายการแรกเป็นเหรียญนะครับผมในหลวงรัชกาลที่เก้าครับนะครับลงยาธงชาติไทยปีหนึ่งแปดนะครับ นะครับผมเหรียญเหรียญใช้มานะครับพี่ครับก็ยังถือว่า ก็ยังถือว่าแบบ โอเคนะครับพี่ครับ นี่ครับก็จะมีนะครับขออนุญาตใช้คำศัพท์ธรรมดาเนาะก็จะมีจมูกกับปากนะครับนิดหน่อย นะครับนี่ครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ ภาพเสียงไม่คมชัดขออภัยด้วยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับแปดสิบบาทครับพี่ๆ อ่ะมาดูรายการที่สองนะครับ นี่ฮะอันนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญจีนจีนเหรียญจีนป่ะไม่ได้เหรียญจีนนะพี่เนาะ นี่ฮะ โอ้โหแต่ด้านหลังมหาโหดมากครับ สวยมาก นี่ฮะลุงเต็มๆเลยครับพี่ๆ สุด สุดยอด นี่ฮะใบตัด นะครับด้านหลังมหาโหดต่อไปครับเหรียญไพลีพินาศครับเป็นทองแดงผิวไฟนะครับพี่ครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี่ครับ ปีสามสี่นะครับนี่ เมื่อวานไม่ได้อัปเดตครับเมื่อวานเราก็รวบรวมพระนะครับเป็นสายหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเดี๋ยวก็จะรอทำคลิปนะครับให้กับลูกค้าที่สอบถามมา หลายๆรุ่นนะครับเมื่อวานไม่ได้ลงคลิป นะครับเดี๋ยวมีหันข้างเข้าใหม่นะครับหันข้างนะครับบล็อกธรรมดานะครับไม่ใช่รางคู่ นะครับแต่สวยแบบโอ้โห ลุงม่วงเลยครับ และตอนนี้นะครับ ผมว่าต่อไปนะครับถ้า จะหาราคานี้ไม่ได้แล้วนะครับผมว่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะปัจจุบันพระเครื่องหลวงปู่สุด นะครับได้รับความนิยมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคนมาศึกษากันเยอะ นะครับผมในกลุ่มนี่หลายแสนคนนะเฉพาะในกลุ่มนะครับพี่ๆครับแล้วนอกสายอีกล่ะนอกกลุ่มอีกล่ะโอ้โหแบบ นะครับใครมีก็โอ้โหเก็บเลยครับผมณณช่วงนี้ใครมีกำลัง พอซื้อนะครับ ด้วยราคาที่เราไหวก็เก็บได้นะครับพี่ๆครับเดี๋ยววันหนึ่งราคาขยับแล้วเราก็จะนะครับผมได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ พระพุทธชินราชนะครับเนี่ย เก่าดีนะ นะครับ แคปภาพได้นะครับส่งมาหาน้องตามนี้ตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับเนาะ หลวงพ่อทบครับมี นะครับเนี่ย พระบรมสารีริกธาตุครับเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ ผิวแดงๆครับสวยๆครับพี่ นะครับแปดสิบบาทครับพี่ครับราคาย่อมเยานะครับพี่ นะครับเนี่ยแปดสิบบาทต่อเหรียญนะครับ นะครับ ถ้าปิดเหรียญเดียวน้องน้องก็บวกค่าส่งสักสี่สิบแล้วกันนะครับพี่ๆครับนะครับถ้าปิดถ้าปิดสี่เหรียญเนี่ยน้องคิดแค่สองร้อยนะครับก็จะคุ้มกว่า ต่อไปเป็นเหรียญกลมครับหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับนี่ครับ ครับมีลุงด้วยนะพี่นะนะครับ นี่ นี่ฮะลุงข้างๆเหรียญตรงนี้ครับ สวยมากเหรียญนี้ ผิวตึงเปี้ยนะครับด้านหลังก็ลุงมหาโหดครับพี่ครับเนี่ยครับ วัดบ้านไร่นะครับ มีมีมีลูกค้าคนหนึ่งปิดหลวงพ่อคูณผมไปเยอะมากแต่ไม่เอาเหรียญนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าอาจจะไม่ชอบหรือเปล่าแต่ว่าเหรียญนี้สวยมาก นะครับหรือหรือไม่เห็นก็ไม่รู้ ปกติไม่พลาดนะหลวงพ่อคูณนี่ครับเหรียญนี้มหาโหดเลย เนี่ยลุงๆเลยครับ สวยๆเลยเหรียญนี้เหรียญกลม อ่ะต่อไปนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ รวยรวยรวยนะครับนี่ แปดสิบบาทครับพี่ๆครับนี่ครับด้านหลังก็โอ้โห ปีสามแปดครับพี่ๆครับออกวัดบ้านไร่นะครับ นี่ออกวัดบ้านไร่นะครับ ผิวตึงครับพี่ครับนี่สวยๆ ดูง่ายมากครับใบตัด ต่อไปนะครับโอ้โหเหรียญนี้พระอุปชาทอง มหาโหดอีกแล้วครับพี่ครับ โอ้โห จะสวยไปไหนครับเนี่ย นี่พี่ดูดิลุงนะครับเนี่ย ลุงแบบเปี้ยงๆเลยครับพี่ๆโอ้โหด้านหลังอีกมหาโหดครับ นี่ครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับเหรียญนี้ นี่ใบตัด นี่ครับโหสวยจริงๆเลยนี่ ครับยอมรับยอมรับ อ่ะต่อไปเลยนะครับพี่ครับหลวงพ่ออู่ทองนะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับเหรียญนี้วัดดงมูลเหล็กนะครับ ต่อไปเลยนะครับเหรียญนี้ก็สวยครับพี่ๆครับ นี่มีลุงด้วยนะครับมีประหลอดนะประหลอดขึ้นด้านข้างตรงนี้ นี่ครับนี่ เป็นเงาเงานี่ครับประมาณเขาเรียกประหลอดแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว รอบๆองค์พระนี่ครับพี่ สวยครับ นี่ฮะด้านหลังมหาโหดอีกแล้วครับ ออกวัดอินนะครับองค์อินเทวราชรุ่นทศพรสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นผมผมซื้อนะครับส่วนตัวผมชอบพระคลาสสิกอยู่แล้วครับ พระใหม่ก็ถามว่าห้าสิบก็ก็ไม่ถึงกับใหม่มากนะครับสิบเจ็ดปีนะนะครับ แต่เรียนลุงอะพี่บางทีเรา เราซื้อไว้ศึกษาได้ครับ โอเคครับต่อไปขึ้นแถวที่สองนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับผมกะไรทองนะครับองค์ที่มาคู่กันเป็นทองแดงปิดแล้วนะครับ นี่ครับพระนิรันตรายหลวงปู่ทวดครับ นี่ด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับนี่ครับ นี่ครับ ใช้พุทธคุณได้ครับพี่ครับ หลวงปู่ทวดออกวันไหนดีหมดพี่ใช้พุทธคุณได้ นะครับน้องแนะนำเลยนะครับอันนี้หลวงพ่อโตนะครับ
เดินเดิน
นี่นะครับเสาห้าครับผมปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าวัดบางพลีใหญ่ครับ สมุทรปราการนะครับนี่ ต่อไปเป็นหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับกะไรทองนะครับนี่ครับ ออกวัดบ้านไร่นะครับนี่ สวยมากด้านหลังมีพาดยศนะครับนี่ครับ กับเหรียญนี้สร้างในปีสามห้านะครับพี่พี่ นี่ครับปีลึกครับพี่พี่ ปีลึกนะครับนี่ครับ ต่อไปครับผมด้านหน้าเป็นองค์ศิวลีนะครับพระศิวลีนะด้านหลังเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนี่ครับ นี่ หลวงพ่อคูณกระไหลทองนะครับนี่ครับ ลงกล้องยากนิดนึงพระกระไหล เป็นยันกระบองไขว้ครับพี่ๆครับนี่ครับ แผ่นลองดูพศที่สร้างแป๊บ ออกอำเภอประจันตคามครับปราจีนบุรีปีสามเก้านะครับนี่ครับ ปีสามเก้านะครับต่อไปเลยนะครับ อันนี้นะครับนมัสการเจ้าหลวงปู่หินนะครับนะครับศักดิ์สิทธิ์ นะครับเนี่ย โอ้โห ผิวมหาโหดอีกแล้วครับเนี่ยนะครับมีลุงประหลอดด้วยนะครับ วันนี้พระลุงลุงเยอะนะพี่ นะครับ มหาสารคามหลังยันห้านะครับนี่ครับ เป็นรุ่นแรกครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับลุงลุงประหลอดประหลอดแบบนี้จริงๆเป็นพระที่ นะครับ เขาเรียกว่าอะไรตามธรรมชาติแล้วกันจากการปั๊มนะครับมันผมว่าคง คงไม่มีทำผิว ได้แบบธรรมชาติแบบนี้นะผมว่าคนที่ทำ จัดสร้างนะครับ นะครับในหนึ่งหมื่นเหรียญอาจจะมีสักไม่กี่เหรียญนะครับที่เป็นลุง นะครับจากการปั๊มนะครับ จากการทำผิวจากการเขาเรียกว่าอะไรปั๊มครั้งแรกครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อนะครับศิลาแรงนะครับ ราคาถึงอย่างเป็นพระหลักอย่างเงี้ยนะครับราคาถึงแพงกว่าเป็นธรรมดาไงครับอย่างผิวธรรมดาผิวที่เป็นลุงประหลอดประหลอดเนี่ยราคายังไงก็ ก็แพงกว่าธรรมดาแน่นอน นะครับเป็นพระองค์เดียวกันนี่แหละ นะครับแต่ราคาต่างกันนะครับ อันนี้เป็นครูบาอริยชาตินะครับด้านหลังจะเป็นนะครับครูบาศรีวิชัยนะครับนี่ครับ นี่ครับมหาโหดอีกหนึ่งเหรียญครับเหรียญหลวงปู่ฤาษีครับพี่พี่ นะครับนี่ครับโอ้โห แดงแป๊ดครับ นี่ครับดูสิครับ แดงแป๊ดครับยิ่งด้านหลังยิ่งมหาโหดมากครับพี่พี่ แสบตาเลยไอ้พี่ นี่ฮะแสบตาเลยครับพี่นะครับ โอ้โห นะครับสุดมากเดี๋ยวนี้ นะครับขึ้นแถวที่สามครับพี่ครับไปกันต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับเหรียญนี้สร้างในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับกระไหลทองนะครับนี่ ต่อไปเลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณนะครับพี่ องค์พระประธานนะครับนี่ครับ คูณพันล้านนะครับ ออกวัดบ้านไร่นะพี่พี่ เห็นด้านหลังเห็นไหมครับ เสาห้านะครับ วัดบ้านไร่ นะครับ นี่ อันนี้เป็นเหรียญนะครับผม นี่หลวงพ่อทันใจนะครับ ด้านหลังเป็นยันเสาห้านะครับ นะครับหนุนดวง หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับกระไหลทอง อ่ะนี่นะครับ ปีสามแปดนะพี่รุ่นที่หนึ่ง ต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมทรงสแตมนะครับนี่ครับ เพิ่มทรัพย์นะครับนี่ โอ้ผิวประหลอดนะเนี่ย อันนี้เป็นหลวงพ่อมุม อันนี้เป็นมายังไงผมก็รีวิวอย่างนั้นเลยนะพี่นะ น่าจะเป็นชุดที่เหมามาเนี่ย เป็นล็อกเก็ตแล้วก็มีตะกรุด ชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นเลี่ยมเก่า อันนี้เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โต นะครับที่มาคู่กันเป็นหลวงปู่ทวดปิดไปแล้วนะครับ เป็นเลี่ยมเก่าเลี่ยมมันเลี่ยมวินเทจเลยฮะเนี่ย เนี่ยพร้อมใช้ได้เลยนะครับ ห้อยคอได้เลย ขึ้นคอได้สบาย นี่เป็นองค์จตุคามนะครับพี่ๆครับ ด้านหลังจะเป็นพระพิฆเนศนะครับนี่ เหรียญละแปดสิบบาทนะครับ สี่เหรียญบอกคิดแค่สองร้อยนะครับ นะครับ แล้วก็ขอค่าส่งสี่สิบบาท นะครับ พอผมผมรู้สึกได้นะบางทีพอพอมีค่าส่งมาเนี่ย นะครับ เหมือนจะนิ่งๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะครับ นะครับ บางท่านก็โอเคนะครับ บางท่านก็อาจจะกระทบนะครับ เรื่องเรื่องราคานิดหน่อยนะครับ นะบางท่านก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไร เมื่อก่อนเนี่ยนำไปออกต่อนะครับนำไปออกต่อนะครับ พอเมื่อก่อนผมส่งฟรีก็จะได้มีช่องว่างใช่ไหม มีช่องว่างเพราะว่าผมส่งให้ฟรีก็จะมีกำไรนิดหน่อย นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ อาจจะมีผลหรือเปล่า เพราะว่า นะครับบางทีบอยทำค่าส่งมาเนี่ยนะครับนะครับถ้าบอยส่งฟรีมันจะเข้าตัวนะครับถ้าบอยส่งฟรีก็เหมือนกับเราไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ถ้าบอยเนี่ยขอค่าส่งนะครับถามว่ากำไรจากพระก็ยังถือว่ายังไม่ได้มากนะครับเพราะว่าบอยเปิดไม่ข้ามร้อยบอยไม่ได้เปิดแบบทุ่มๆนะครับบอยเปิดแบบราคาที่แบ่งปันนะครับต่อองค์คงได้ไม่กี่บาทนะครับอันนี้เหรียญออกที่ว่าเจ้าอามนะครับนะครับเราก็เลยใช้วิธีการขยับค่าขนส่งดีกว่าแล้วก็ราคาพระเราไม่เราไม่ขยับดีกว่าเอาราคาเดิมนะครับด้วยมาตรฐานเดิมนะครับใครโอเคก็ปิดนะครับใครนะครับคิดว่าแพงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นสิทธิส่วนส่วนตัวกับการตัดสินใจนะครับอืมทำไมแสงอันนี้เป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับเนี่ยเหรียญหล่อนะพี่เนาะปีปีสามอะไรสามหกปีสามหกโอเคนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ออกวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเนี่ยครับเนี่ยออกวัดประดู่ฉิมพีนะนะครับผมเป็นน่าจะแจกทานในงานฌาปนกิจนางอินทรรักษานี่ครับปีสองสามนะครับเหรียญนี้น่าเก็บมากนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะโอเคนะครับชอบองค์ไหนแคปภาพหาน้องได้นะครับผมนะครับผมค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับผมนะครับสี่เหรียญสองร้อยบาทนะครับขอค่าส่งอีกสี่สิบบาทแล้วกันนะครับพี่ๆปิดครบสี่ร้อยเดี๋ยวส่งให้ฟรีครับผมโอเคครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับเฮงๆรวยๆฝันดีครับสวัสดีครับ